บุกเข้าไปครับบุกเข้าไปนะฮะขยับขยายยุกยิกยึกยักกันไปอีกแล้วนะฮะสำหรับ คู่เอกประจำรายการนะฮะของ สนามแก้วโคกวดนะฮะของทางด้าน เด็กปั๊มนะฮะเจ้าแมวเซานะฮะนำทีมโดยเสี่ยปั๊มนะครับที่พบรักนะกับทางด้านเจ๊ก๊อฟนะหญิงแก่งนะครับจากชัยภูมินะครับฟาร์มตองหนึ่งนั่นเองนะที่นำเจ้าเพชรแท้นะครับมาพบรักกับเจ้าแมวเซานะครับตอนนี้สินสอดขยับขยายยุกยิกยึกยักนะฮะกันไปที่ ยี่สิบสี่จุดสอง เอ็ม แล้วคู่นี้นะฮะก่อนวันทำการแสดงจริงนะฮะวันที่แปดนะครับอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนผมคิดว่าอาจจะมีแตะถึงสามสิบ นะฮะคู่นี้อาจมีแตะถึงสามสิบ นะครับสำหรับใครนะฮะยังไม่ได้รับชมนะฮะ คลิปย้อนหลังของ เจ้าแมวเซานะฮะของเด็กปั๊มนะฮะหรือเจ้าเพชรแท้นะครับของเจก๊อฟฟาร์มตองหนึ่งนะครับไปที่หน้าช่องทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับบุกเข้าไปนะฮะคู่นี้กำไรคนดูแน่นอนนะครับกำไรคนดูแน่นอนนะครับสำหรับใครนะฮะอยากรับชมนะฮะ อยากรับชมสดนะครับ สามารถไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยอย่าลืมกดติดตามนะฮะช่องคอไก่ชนของแอดหลอเซียนไก่กันไว้ด้วยนะครับและมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะฮะ ว่าคำตอบนะฮะจะไปออกที่ฝั่งไหนนะครับเด็กปั๊มหรือเจ้าเพชรแท้ฟาร์มตองหนึ่งนั่นเองของเจ๊ก๊อฟนะครับสวัสดีครับ